เฮ้สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำการแปลงโฉมเจ้าสัตว์ป่าของเรา โอ้โห มาดูซิว่ามีสีอะไรมั่ง นี่คือสีฟ้า blue yellow orange นะฮะ yellow mammoth yellow king ไอลิง orange โอเคเรามาเริ่มกัน จากตัวไหนดีก่อน ตัวนี้ดีกว่านะครับ โอเค เพื่อนของเรามาดูกันดีกว่า นี่นะครับ เราจะทำการแปลงโฉม เจ้าสัตว์ป่าของเรา เริ่มจากเจ้ากิงคองตัวนี้แล้วกันนะฮะ ว้าว ว้าว โอ้โหทุกคน ดูนี่สิทุกคน มันสุดยอดจริงๆเลย ว้าว ดูสิ โอ้โห เฮ้ย มันช่างสวยงามจริงทุกคน ว้าว นี่ ดูสิดูสิ ว้าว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  ว้าว เจ้าลิงสีส้ม แมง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  Yes sir โอเคทุกคนดู ว้าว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  และนี่คือ เจ้าสี เหลือง ว้าวแปลงไปเลย นี่ แทนแทนแทน แทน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  โอ้ แจมแจมแจม แจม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  ลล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 ล ว้าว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  วู้ฮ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 ู้ วู้ฮู้ฮู้ ว้าว Yes โอเคนะครับไปรอชม โอเค ว้าว เสร็จแล้วครับทุกคน โอ้เจ้าคิงคองตัวสี ส้ม orange นี่คือสีฟ้า นี่คือสีเหลืองโอ้โห โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ bye โอเค เดี๋ยวดูก่อนนิดนึง โอ้ว้าว โอ้สียังไม่แห้งเลยทุกคน นี่ โอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย